ขอยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ ไร่นางเลิ้ง วันนะ ปูพยางแล้วก็กินข้าวกินปลากันพี่น้องเลยพูดนะ
มันเป็นจังได
ไอ้ซุงเอ่อซุงพุ่นนะ จะเศร้าอ่ะนะใส่ยุดนะใส่นก ใส่พดใส่ปาล์มเอ้ยหาสาย กินข้าวอยู่ไฮอยู่นาคือเก่า พี่น้องกินข้าวอยู่ไฮอยู่นาคือเก่าพุ่นนะ ยามเช้าอ่ะ
เด้อพี่น้องเอ้ย
ข้างล่างยังเป็นน้ำแข็งนี่นะพุ่นนะ พุ่นนะพี่น้องเห็นป่ะปลาย่าอย่างข้าวทึดอยู่พุ่นนะ โอ้ยพุ่นนะ
มาผู้ใดอยากลำบากมา
มา อยากมาลำบากอะ มาลองเบิ้ง
ลำบากมา
นะหางกองไฟบ่ได้พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เออ มันคัก มามามากินข้าวกินปลากันพี่น้อง อุ่นนะ ต้มขมบัดเนี่ย ฮ้อนๆบัดเนี่ย นี่ นั่งเป็ดอบ ขอหมูย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้คักนะ เกียนเอาเกียนเอาเกียนเอา เอาเดี๋ยวเกียนเอา
หมอเบาครับ
อุ้ยตาย
เราจะ
อ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยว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 
เอาจ้าจ้าจ้าเด้อไอ้เด้อ
บรรยากาศเลยกินของนะพี่น้อง จะมา เรากินเราเนี่ย ว้าวได้ ก็ไม่กินไทยแม่ เจ้าก็จะเฝ้าดี
อ้าวแต่เรื่องขอกินเหล้ากินเหล้าก้อนแล้ว
เจ้าก็ว่าเดี๋ยวเขาหันกินอยู่ตัว เออเจ้าว่าเดี๋ยวเขาหันกินอยู่คนคอยก็เชื่อว่า เจ้าได้คล้องขวดแล้วเจ้าไม่ได้คล้องใจเขาหรอก
คอนเทนต์นะคอนเทนต์นะเจ๊คอนเทนต์กันนะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ขนมกัน
เอาเพื่อนเนี่ย
เฮ้ย